บทที่ 503 เป็นเรือที่ทำจากกระดูกสีขาวเรือมีขนาดค่อนข้างเล็กประมาณ 10 ฟุตเท่านั้นมีลักษณะเรียวยาวคล้ายกระดูกแขนของสัตว์ขนาดยักษ์ และทั้งสองด้านของเรือกระดูกแม้ในเวลากลางวันแสกๆคุณสามารถเห็นมือผีโปร่งแสงที่พายเรือแกว่งไปมาจำนวนนับไม่ถ้วนเหยียดออกราวกับมันเล่นซอกับทะเลอย่างต่อเนื่องเหมือนท่อนไม้ลอยน้ำเมื่อมองดูแล้วจำนวนมือผีบนมันน่าจะหลายพันในขณะที่พวกมันแกว่งไปมาเรือกระดูกก็ค่อยๆเข้าใกล้ท่าเรือของเจ็ดเนตรโลหิต เรือกระดูกลำนี้มาถึงอย่างสุภาพมากซึ่งต่างจากการมาถึงของพันธมิตรเจ็ดนิกายมันหยุดอยู่นอกแนวท่าเรือและผู้หญิงที่สวมชุดยาวสีขาวผมสีดำก็ลอยขึ้นก่อนร่อนลงกับพื้นเดินออกมา ผู้หญิงคนนี้ดูอ่อนเยาว์และสวยงามมากแต่ผิวของเธอกลับซีดมากราวกับว่าเธอไม่ได้เห็นดวงอาทิตย์มาหลายปีแล้ว เธอถือร่มไว้ในมือและชูไว้เหนือศีรษะหากมองดีๆจะเห็นว่าร่มมีใบหน้าแปลกๆนับไม่ถ้วนพวกเขาร้องไห้และหัวเราะและบางครั้งก็กัดกันซึ่งดูร้ายอย่างยิ่ง ดูน่ากลัวแต่ทุกครั้งที่ผู้หญิงชุดขาวค่อยๆหมุนด้ามร่มใบหน้าทั้งหมดบนร่มจะสั่นเทาแสดงความกลัว นิกายลี่อี้เมินซือหมาหยูขอไปเยี่ยมเจ็ดเนตรโลหิต ภายนอกค่ายกลผู้หญิงในชุดขาวพูดเบาๆเสียงของเธอเย็นชาราวกับลมหนาวที่พัดผ่าน ในไม่ช้าค่ายกลป้องกันก็อนุญาตและเรือกระดูกก็ลอยไปและเลือกท่าเรือ176เพื่อเทียบท่า ทันทีที่เทียบท่าผู้หญิงในชุดขาวก็ถือร่มผีลอยขึ้นฝั่งอย่างเงียบๆมุ่งหน้าไปยัง แผนกอาชญากรรมที่ท่าเรือ176ผมของเธอยาวมากและเมื่อมันตกลงบนพื้นดินจะดิ้นไปทุกที่ที่มันผ่านไปราวกับว่ามันมีชีวิตครึ่งหนึ่งและวัตถุกลมๆสีดำที่มีหน้าตาบูดบึ้งก็ผุดออกมากระโดดไปรอบๆไล่ตามผู้หญิงในชุดขาวและจะมีเสียงแปลกๆออกมาจากปากของเธอเหมือนเพลงกล่อมเด็กแต่ทว่าไม่น่าจะใช่ กระดูกเอ๋ยกระดูกกระทบกันเบาๆทำเอาดวงตาทั้งคู่ถลนออกไปด้านนอก สามจังหวะก็ทำให้เปลือกแตกออกและลิ้นสี่แฉกก็คว้ามันได้อย่างไว เพื่อนทั้งห้าที่แข็งแกร่งพร้อมมือเล็กๆที่แกว่งไกว เพลงกล่อมเด็กนี้ดูเหมือนมีเด็กๆนับไม่ถ้วนกำลังร้องเพลงแต่ทั้งน้ำเสียงและประโยคเต็มไปด้วยความหมายอันมืดมนทำให้ทุกคนในบริเวณที่หญิงชุดขาวผ่านไปรู้สึกหวาดกลัวและก้าวถอยกลับและไม่กล้าเข้าใกล้ ด้วยวิธีนี้ผู้หญิงในชุดขาวจึงเข้าใกล้แผนกอาชญากรรมมากขึ้นเรื่อยๆ และการมาถึงของเธอทำให้อัจฉริยะของพันธมิตรเจ็ดนิกายทราบทันทีพวกเขาสัมผัสเธอจากระยะไกลและสูดลมหายใจลึกๆซือหมาหยูซือหมาหยูพี่สาวแท้ๆของซือหมาหลิงเป็นศิษย์ที่มีความสามารถมากที่สุดในรุ่นก่อนหลังจากบุกทะลวงแกนทองคำฉันได้ยินมาว่าเธออยู่อย่างสันโดษและกำลังจะบุกทะลวงแดนต่อไป จริงๆแล้วนี่ไม่ใช่ร่างที่แท้จริงของเธอแต่เป็นร่างแปลกๆของเธอ ฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับร่างโคลนนี้มันถูกสร้างขึ้นจากหนึ่งในกระดูกของซือหมาหยูเองตอนที่นางอยู่ในแดนสร้างรากฐานและมันถูกผสมผสานกับความแปลกประหลาดถึงแม้ว่ามันจะไม่ถึงระดับแกนทองคำจริงๆก็ตามแต่ว่ากันว่าสามารถแสดงพลังในการระงับไฟแห่งชีวิตทั้งสี่ได้ แต่ไม่ควรไปถึงพลังของไฟทั้งห้าน่าจะมีพลังการต่อสู้ของไฟสี่ครึ่งแต่ถึงแม้จะมีพลังที่เพิ่มเติมมาเพียงครึ่งหนึ่งก็เพียงพอที่จะระงับไฟแห่งชีวิตทั้งสี่ได้ อัจฉริยะพันธมิตรเจ็ดนิกายสื่อสารกันอย่างรวดเร็วและหัวใจของพวกเขาก็สั่นคลอนแต่พวกเขาไม่กล้าเข้าใกล้เกินไป เพราะนิกายลี่อี้เมินล้วนเป็นคนบ้าคลั่ง และพวกเขากังวลว่าหลังจากที่อีกฝ่ายปราบปราม สวีชิงตัวเองอาจโดนลูกหลง ในขณะนี้บนถนนของท่าเรือ 176 ผู้หญิงในชุดขาวซึ่งอัจฉริยะเหล่านี้หวาดกลัวอย่างยิ่ง ตามมาด้วยตัวประหลาดกลมๆสีดำที่มีหน้าตาบูดบึ้งก็กระโดดไปมามากขึ้นเรื่อยๆและเพลงของเธอก็ดูน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเดินไปที่ประตูแผนกอาชญากรรม บนท้องฟ้าเหนือศีรษะมีหมอกสีดำจางๆมันใหญ่โตและกลายเป็นใบหน้าที่ดุร้ายมองลงไปที่แผนกอาชญากรรม ในเวลานี้ไม่มีใครอยู่หน้าประตูแผนกเลยด้วยซ้ำ ประตูเปิดอยู่และคุณสามารถเห็นชายหนุ่มรูปหล่อที่ไม่ธรรมดานั่งอยู่ที่ด้านบนสุดของห้องนั่งเล่นที่อยู่ลึกเข้าไปกำลังมองดูเธออย่างไม่แสดงอารมณ์จากอีกฟากหนึ่งของลาน ผู้หญิงในชุดขาวมองดูตามปกติจ้องมองชายหนุ่ม ใบหน้าขาวซีดของเธอมีรอยยิ้มจางๆเป็นเวลานานเธอดูเหมาะสมและสง่างามมากในเวลาเดียวกันนางก็พูดเบาๆ ฉันมาที่นี่เพื่อรับน้องชายของฉันและจะพาเขากลับบ้าน บทที่ 504ผ่านเที่ยงวันและยังไม่ค่ำท้องฟ้าเดิมไม่มีเมฆแต่ด้วยการมาถึงของหญิงสาวในชุดสีขาวเมฆและหมอกก็ยื่นออกมาในอากาศเหนือศีรษะของเธอและเต็มไปด้วยความมืดมีสายฟ้าแลบจางๆอยู่ข้างใน โดยเฉพาะอย่างยิ่งใบหน้าที่ดุร้ายที่ถูกเปลี่ยนโดยเมฆดำเมื่อมองลงไปตอนนี้เผยให้เห็นความหมายที่ดุร้ายดูเหมือนว่าตราบใดที่ผู้หญิงคนนั้นยังมีความคิดผีที่ดุร้ายนี้จะรีบไปตะครุบสวีชิงทันที ปกติแล้วนอกแผนกอาชญากรรมจะมีคนไม่กี่คนแต่ตอนนี้ไม่มีใครเลย สวีชิงได้จัดให้สาวกของแผนกแยกย้ายกันทันทีหลังจากได้รับข้อมูลนี้ ตอนนี้สวีชิงเป็นเพียงคนเดียวในแผนกอาชญากรรม เขานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นโดยมีภาพผีร้ายต่อสู้แย่งชิงอาหารอยู่ด้านหลัง ในขณะนี้เมื่อได้ยินคำพูดนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นและดวงตาอันสงบนิ่งก็จ้องมองไปที่ผู้หญิงในชุดขาวที่อยู่นอกประตูฝั่งตรงข้ามลาน สวีชิงไม่ได้สนใจกับวิญญาณที่เป็นเงาเมฆชั่วร้ายที่อยู่เหนือหัวของอีกฝ่าย และเขาก็ไม่ได้สนใจลูกบอลกลมสีดำด้านหลังผู้หญิงคนนั้น ดวงตาของเขาราวกับสายฟ้าจ้องมองไปที่ผู้หญิงที่ยืนอยู่ที่ประตู ราวกับว่าเขาสามารถมองผ่านแก่นแท้ภายในของเธอได้ ร่างโคลน ดวงตาของสวีชิงสับสนเล็กน้อยและเขากำลังดูข้อมูลในใบหยกในมือ นี่คือสิ่งที่แผนกข่าวกรองส่งมาเมื่ออีกฝ่ายเข้ามาในเจ็ดเนตรโลหิต โดยจะแนะนำที่มาและภูมิหลังของผู้หญิงคนนี้อย่างละเอียด การฝึกฝนดั้งเดิมของนิกายลี่อี้เหมินนั้นขึ้นอยู่กับเลือดเป็นหลักเสริมด้วยทักษะบูนิกายนี้ประดิษฐานแหล่งที่มาของสายเลือดหลักทั้ง4สาย ซึ่งสาวกสามารถปลูกถ่ายเข้าสู่ร่างกายได้ แต่ละสายเลือดมีเอกลักษณ์ของตัวเองและมีผลกระทบที่น่าอัศจรรย์เกี่ยวกับความแปลกประหลาดที่มาของมัน มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับ ในหมู่พวกเขาสายเลือดที่ปลูกถ่ายโดยคนสกุลซือหม่าเรียกว่าเลือดของเฟิงโหยวมันน่าทึ่งมากในผนึกที่แปลกประหลาด อย่างไรก็ตามแม้ว่าสายเลือดหลักทั้งสี่นี้จะแข็งแกร่ง แต่พวกเขาก็อ่อนแอกว่าทวีปหวังกู่ตระกูลลึกลับในตำนาน ซือหม่าหยูคนนี้มีความสามารถพิเศษ หลังจากถูกปลูกถ่ายด้วยสายเลือดของเฟิงโหยวความเข้ากันได้ของเธอก็น่าทึ่งและโดดเด่น เธอเป็นองค์หญิงของนิกายลี่อี้เมิน หลายปีก่อนแม้ว่าเธอจะไม่ใช่คนแรกแต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้รับการจัดอันดับเหนือเธอ หลังจากพลังยุทธของเธอได้ปราบปรามสาวกของสายเลือดนิกายทั้งสี่สายของเธอในระดับสร้างรากฐานเป็นเวลาหลายปีแล้วจึงทะลุทะลวงเข้าไปถึงแกนทองคำร่างของนางกำลังฝึกฝนบำเพ็ญตนดังนั้นสิ่งที่ได้มาคือกระดูกของนางเองตอนที่นางมีพลังยุทธระดับสร้างรากฐานชั้นยอดร่างโคลนที่ขัดเกลาแล้วมีสิ่งแปลกๆมากมายปิดผนึกอยู่ในนั้นพลังการต่อสู้ของเธอคือมากกว่าไฟชีวิต4ดวงแต่น้อยกว่า5ไฟและควรอยู่ที่ระดับ4ไฟครึ่ง เมื่อเนื้อหาของใบหยกปรากฏขึ้นในใจของสวีชิงผู้หญิงในชุดขาวที่อยู่นอกประตูซือหม่าหยูก็มองไปที่ห้องนั่งเล่นที่สวีชิงอยู่และพูดเบาๆและสุภาพ น้องชายของฉันซนและทำให้คุณเดือดร้อน ถ้าเขาทำอะไรผิดฉันจะขอโทษคุณแทนเขา ซือหม่าหยูพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาในขณะนี้ไม่ว่าผมสีดำของนางจะร่วงลงพื้นเท่าไหร่ก็ตามใบหน้าทรงกลมสีดำจำนวนมากก็ถูกเปิดใช้งานบนพื้นในขณะที่กระโดดไปรอบๆพวกมันก็เลียนแบบเสียงของซือหม่าหยูและส่งเสียงดัง ฉันขอโทษฉันขอโทษมันลำบากมันลำบากเสียงนั้นหนาแน่นราวกับเด็กนับไม่ถ้วนที่ตะเกียกตะกายพูดขณะเดียวกันใบหน้ามากมายที่ปรากฏบนร่มซือหม่าหยูที่ถือก็แสดงสีหน้าต่างเสียงร้องไห้และหัวเราะ ฉากนี้ทำให้อัจฉริยะของพันธมิตรทั้ง7นิกายที่ให้ความสนใจสถานที่นี้จากระยะไกลสูดลมหายใจอันที่จริงในบรรดา7นิกายนิกายลี่อี้เมินนั้นลึกลับอย่างยิ่งและนิกายอื่นๆมักจะไม่ชอบที่จะจัดการกับพวกเขา สวีชิงมองไปที่ซือหม่าหยูจากระยะไกล นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้พบกับอีกฝ่ายและเขาไม่รู้สไตล์ของนางแต่ในขณะนี้ซือหม่าหยูก็สุภาพมากตั้งแต่มาถึงนางไม่ได้บังคับเข้ามาหรือเรียกร้องอย่างไร้เหตุผลในนามของน้องชายนางยังยอมรับความผิดพลาดด้วยซ้ำบุคลิกห่างไกลจากการถูกครอบงำเหมือนซือหม่าหลิง ด้วยท่าทางนี้เป็นเรื่องยากสำหรับสวีชิงที่จะแสดงความเกลียดชังมากเกินไปแต่ความระมัดระวังของเขาจะไม่ลดลงตามท่าทางของอีกฝ่ายดังนั้นเขาจึงพูดอย่างใจเย็น ผมต้องรายงานเรื่องนี้ต่อนิกายคุณรอไปก่อนสัก 2-3 วัน ผู้หญิงในชุดขาวพยักหน้าเบาๆเมื่อได้ยินคำพูดเธอมองสวีชิงด้วยท่าทางสง่างามและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา รอ 2-3 วันก็ได้แต่นั่นเป็นน้องชายฉันไม่ใช่ฉันที่รอและที่เขาทำผิดฉันขอโทษแทนเขาด้วย แล้วที่คุณทุบตีเขาคุณจะขอโทษยังไง น้องชายของฉันชอบสะสมดวงตาดังนั้นฉันจะควักตาข้างหนึ่งของคุณเพื่อเป็นการขอโทษ หญิงชุดขาวดูสุภาพมากตั้งแต่ต้นจนจบแม้จะพูด3ประโยคนี้ตอนนี้นางก็ยังมองอยู่เช่นนี้ไม่มีความโกรธใดๆราวกับว่าในใจเธอทุกสิ่งที่พูดคือความถูกต้อง เมื่อสวีชิงได้ยินทั้ง3ประโยคนี้เขาก็เงียบมองย้อนกลับไปและล้มเลิกความคิดที่จะปล่อยซือหม่าหลิง ในเวลาเดียวกันกับที่คำพูดดังกล่าวหลุดออกมาร่างของซือหม่าหยูหญิงในชุดขาวก็ค่อยๆลอยไปข้างหน้าเข้าประตูแผนกอาชญากรรมและเข้าไปด้านในเมื่อเธอมาถึงเมฆเหนือศีรษะก็คำรามกลิ้งไปข้างหน้าทันที ในเวลาเดียวกันใบหน้าผีลูกบอลสีดำเหล่านั้นก็รีบกลิ้งเข้ามาทางประตูโดยพูดซ้ำในคำพูดของซือหม่าหยูขณะที่พวกมันกระเด้งกระเด้งไป ขอโทษค่ะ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  ท่ามกลางเสียงมากมายมีหน้าตาบูดบึ้งของลูกบอลสีดำตกลงไปในที่มืดระหว่างจังหวะที่ทั้งร่างกระแทกพื้นดูเหมือนตกลงไปในเหวมันหายไปทันทีและเสียงก็หายไปอย่างกระทันหัน เกือบจะในช่วงเวลาที่หน้าตาบูดบึ้งของลูกบอลสีดำหายไปค่ายกลภายในแผนกอาชญากรรมก็เผยออกมาในขณะที่ขบวนนี้แยกโลกภายนอกออกไปดูเหมือนว่ามันจะปิดผนึกสถานที่ทำให้บุคคลภายนอกไม่สามารถตรวจจับและสัมผัสได้ แต่เมื่อหญิงสาวในชุดขาวหยิบโทเค็นสีขาวออกมาจากแขนของเธอพลังปราบปรามก็หยุดลงทันทีเห็นได้ชัดว่าโทเค็นนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเนื่องจากสะท้อนถึงอัตลักษณ์และศักดิ์ศรีของนิกายได้อย่างเต็มที่ แม้ว่าพลังแห่งการปราบปรามยังคงมีอยู่แต่การปราบปรามนิกายภายนอกของเจ็ดเนตรโลหิตนั้นไม่ได้ผลกับเธอเลย รูปแบบค่ายกลการปกป้องนิกายเจ็ดเนตรโลหิตอันยิ่งใหญ่สูญเสียพลังปราบปรามไปในพริบตาเมื่อถูกโบกมือโดยนิกายภายนอก ความรู้สึกนี้ก็เหมือนกับสิ่งของของตัวเองที่เข้ารหัสลับจู่ๆคนอื่นๆก็มีสิทธิ์ใช้ได้เหมือนกันและสิทธิ์นั้นก็อาจเกินสิทธิ์ของตัวเองด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นความลับหรืออะไรก็ตามอีกฝ่ายสามารถเล่นกับมันได้ตามใจชอบและตัวเองก็ทำอะไรไม่ได้ สิ่งนี้ทำให้สวีชิงถอนหายใจทันใดนั้นเขาก็เข้าใจเหตุผลว่าทำไมบรรพบุรุษของนิกายและคนอื่นๆจึงเก็บความลับทุกประเภทและมีแผนใหญ่ต่างหาก ไม่ว่าคุณจะเป็นใครด้วยคำพูดจากอีกฝ่ายคุณคงไม่อยากถูกควบคุมโดยคนอื่นๆตลอดไปคุณสามารถหมุนเวียนสาวกของคุณได้และด้วยโทเค็นจากอีกฝ่ายการก่อตัวของนิกายของคุณที่ปกป้องทั้งนิกายอาจไม่ได้ผล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกที่เต็มไปด้วยปัญหาใบนี้ซึ่งเราทุกคนล้วนเป็นเสือเสือดาวหมาป่าและหมาจิ้งจอกเราไม่เต็มใจที่จะมีชีวิตรอดแบบด้อยกว่าผู้อื่น สวีชิงยังรู้สึกว่าเป็นไปได้มากว่าหากผู้นำระดับสูงของพันธมิตรเจ็ดนิกายมาถึงการก่อตัวของค่ายกลเจ็ดเนตรโลหิตน่าจะ ถูกอีกฝ่ายใช้มันเพื่อปราบปรามสาวกเจ็ดเนตรโลหิตด้วยซ้ำ แกกำลังใช้รูปแบบนี้เพื่อขับไล่ผู้พิทักษ์ของน้องชายของฉันออกจากสนามรบใช่ไหม ซือหมาอยู่ผู้หญิงในชุดขาวที่กำลังลอยไปหาสวีชิงพูดเบาๆในขณะนี้เธอลอยข้ามลานตรงเข้าไปในห้องนั่งเล่นโดยไม่หยุดแต่ทันทีที่คำพูดของเธอดังก้องและร่างกายของเธอก็ลอยเข้ามาสวีชิงก็เคลื่อนไหวฉับพลัน เขายืนขึ้นและก้าวไปตรงหน้าซือหมาหยูเหวี่ยงกำปั้นใหญ่โดยตรงโดยไม่แสดงสีหน้าใดๆบูมด้วยหมัดนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปโลกสั่นสะเทือนและพลังของการระเบิดนั้นรุนแรงมากก่อให้เกิดฟ้าร้องที่คำรามไปทุกทิศทาง